กินข้างบนเลยทั้งกินทั้งคุยไปเลย
ครับครับ <laughs> แม่แม่มันมองแล้วมองแล้ว
มันก็จะบอกว่าแม่หาให้กินเองไม่กินข้าจะกินเองแหละยิ่งสูตรเก่าด้วยนะในมี
<laughs> ใช่ใช่
มีปลาทอดปลานึ่งแล้วก็เนี่ยมีไข่ดาวด้วย
เมื่อกี้เริ่มเริ่มแบบแมวเริ่มเริ่มวิ่งกันสองตัวแล้ว <laughs> เริ่มวิ่งกันแล้วเริ่มวิ่งแล้วนี่ครับขอบคุณแม่ครับ
เริ่มเพื่อนเพื่อนเลย นี่ล่ะ แม่เพียรก็ ถึงแม่เพียรจะกลับมาก่อนก็ให้หมอหนุ่มนะจอบแนมว่าเขาสัมภาษณ์
ใช่
เขาสัมภาษณ์พี่ราตรีเนาะอันเป็นที่รักของเราในว่ายังไงนะฝันอะไรถึงได้มาแต่แม่เพียรน่ะหลังจากที่ส่งหมอหนุ่มไปนอนที่โน่นแล้วโอ้ได้กิน
ใช่ อืม ครับ ครับ
<laughs> แมวได้กินปลามันเลยมา
งานนี้เดี๋ยวให้ให้เนี่ยปลาครับปลา
<laughs> กินโชว์เลยกินโชว์เลย
ครับ
ปลาเนี่ยเอามาจากวัดวัดเดือนะแม่เอาปลาทอดมาแล้วมาถึงนี่ก็ใส่ฟรีซไว้
อร่อยอร่อยอร่อยมากครับ ใช่ ใช่
ตอนเช้าเอามาเป็นปลานึ่งนะมันก็แซ่บอยู่ได้ละมาเป็นปลานึ่ง
อืม มันมันเหลือครึ่งหนึ่งอ่ะ
นะเราจะกินแบบว่าแบบว่าแขกในงานกินกินครึ่งนึงแล้วเขาไม่กล้าพลิกเขาไม่กล้าพลิกเพราะว่ามีลูกหลานเป็นทหารเรือนะ
<laughs> กินอ่ากินแล้ว ใช่ใช่ เราให้เขากินเรียบร้อยหมดแล้ว
เออกลัวเรือพลิก
ใช่เขาไม่พลิก
<laughs> กลัวเรือพลิก
มันเหลืออีกหน้าหนึ่งผมก็เอากลับมากินเลย
เออ เราก็เอามานะเอามานึ่งแล้วก็มากินอีกข้างนึงเนาะ
<laughs> อืม
เขาบอกว่าอาหารอย่ากินทิ้งกินขว้างเป็นของมีค่าสงสารชาวนาเด็กตาดำๆเนาะคนที่ไม่มีกินเยอะๆอ่าเขาจะทิ้งเป็นอาหารสุนัขอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ เพราะ เพราะว่าเขากลับไปหมดแล้ว มัน พอเราพลิกมาอ้าวยังเหลือครึ่งนี่เอากลับมากิน
เออ เออเอาใส่ขันขันส้มเนาะเพราะว่าแม่เอาส้มไปเต็มขันนะไปใส่บาตร
<laughs> ได้ ครับ
อ่าให้น้องช่างนะเป็นคนใส่ส้มแม่น่ะใส่ข้าวเหนียว
ครับ อืม
น้องสะใภ้น่ะใส่กล้วยเราแบ่งกันนะกล้วยนี้นี่นี่
ครับ
แม่เพียรน่ะ
ครับ
บังเอิญกล้วยนี้มันจะได้ทำบุญนะ บ้านเราเขาเรียกว่ากล้วยตีบนะภาษาอีสานกล้วยตีบเนาะมันจะเป็นเหลี่ยมเล็กๆอ่าตอนเด็กๆเขาจะป้อนนะเขาจะเอาป้อนลูกนะ
<laughs> อ่า ครับ อืม ครับ
เพื่อนนะเป็นลูกศิษย์พระค่ะเพื่อนว่าโอ้ชิแมนยะฮะเล่เนาะกินพาถอย
ครับ อืม
เรากินพาถอยเนาะเราจะได้แข็งแรงนี่เห็นไหม หมอเอาให้หมอหนุ่มหมอหนุ่มกินหกลูกเลยนะเมื่อวานนี้อยู่ที่วัดแล้วก็น้องไตเติ้ลก็กระโดดกินตามลุงหนุ่มไปเลยนะ
ก็ ครับ <laughs> หกลูก อืม ครับอร่อยอร่อยครับ
ก็ก็เป็นเทคนิคนะที่หมอหนุ่มหลอกล่อให้หลานกล้วยเนาะ
<laughs>
เป็นเทคนิควันนี้เรามีนัดกันเพราะว่าวันนี้เรารู้เนาะว่าพอจากดูคลิปเนาะกล้วยตีบเอาไปย่างยิ่งหอมแมนแมนแต่หมอหนุ่มไม่ให้ย่างเนาะเพราะสุกนะแม่เพียรก็มีวิธีนะข้างล่างนี่เอาแบบเขียวๆไว้เนาะ
ครับ ใช่ ครับ <laughs> อ๋อครับครับ
รองก้นด้วยเขียวๆ
ครับ
ข้างบนเอาเหลืองๆเพื่อนจะได้กินจากข้างบนลงไปนะ
อืม
เพราะว่าเพื่อนเอากล้วยมาจากกัน วัดบ้านเดือดยังเขียวอยู่เลยนะยังไม่สุกอันนั้นเป็นกล้วยน้ำว้า น้ำว้านี่ไม่มีประโยชน์เท่ากล้วยนี้นะ
อืม
กล้วยนี้จะสุดยอดเลยกล้วยตีบเนี่ยใครได้กินเป็นบุญเห็นไหมเครือเล็กๆสำหรับป้อนเด็กทารกนะลูกงามมากเพิ่นว่ายาฮาเลว่า
ครับ
เอากินดูสิกินอ้างเขาดูสิเป็นเป็นลิงหนุ่มดูสินะ
ใช่ อืมส่วนผมก็รอกล้วยเขียวๆที่เอามาจากโน่นนะงานบุญ
เออรอกล้วยเนี่ยนั่นแหละแม่เห็นว่าเพื่อนเอาใจใส่ผลไม้ทิพย์ก็ยังเอากล้วยแม่ก็เลยเออ
ได้ได้
พอดีมันสุกสองเครือสุกพร้อมกันแม่ก็เลยเอาไปใส่บาตรด้วยแล้วก็เอาไว้กินด้วยนะ
ครับ เดี๋ยวรอ รออาหารทิพย์ไอ้กล้วยทิพย์อยู่
กล้วยที่
มันยังเขียวอยู่
อันนี้กล้วยต้นกินไปก่อนนะ
อืม
อยู่หลังบ้านเราแซ่บบ่
รอครับ
เออ
รออีกลูกอีกลูก
เอออีกลูกกินถ้าไม่มีบุญนี่ไม่ได้กินนะมันจะไม่สุกให้กินมันจะยังเคี้ยวๆอยู่เคี้ยวๆอยู่บนต้นนะพอเรารู้อีกทีรู้ไหมกระรอกกินหมด
อืม ใช่ ได้
หลังบ้านแม่เพียรนี่กระรอกมีอยู่ประมาณสี่ห้าตัวนะมันมาออกมาจากวัดนะ
อืม
ออกมาจากวัดท้ายตลาดนะมันจะเดินทางตามสายไฟมาเรื่อยๆพอมาถึงมันก็จะมาแง้มแง้มแง้มไม่ว่าจะเป็นมะละกอสุกกล้วยสุกหลังบ้านแม่เพียรมันมากินนะ
ครับ อืม ครับ
วัดบ้านเดืออยู่ไกลจากบ้านแม่เพียรไหมคะเจ็ดสิบกิโลนี่หมอหนุ่มยังขี่แว้นมอเตอร์ไซค์ฟีโน่ไปถึงเลย
ได้ใช่ <laughs>
เจ็ดสิบกมนะเจ็ดสิบกมถ้า
เนี่ย เพราะว่า
ขับรถยนต์นี่แม่เพียรดูใน จี พี เอส แล้วขับรถยนต์ในหนึ่งชั่วโมงกับสิบหกนาทีนะ
ใช่ ผมมาภูเก็ตผมยังขับได้เลย
เออแต่แมงกะไซนี่น่าจะประมาณสองชั่วโมงเนาะเพราะว่าหมอหนุ่มต้องไปแบบระมัดระวังเด้
<laughs> ครับ ใช่ใช่เพราะเราไม่ชินทาง
เดี๋ยวไปนอนข้างทางเพราะว่าถนนที่ไปแถวนี่แถวเฝ้าไร่เนี่ยมันจะเป็นถนนสูงสูง่
มันมืด ใช
แล้วก็มีท้องร่องด้านข้างนะเหมือนห้วยแล้วก็มีทุ่งนาเนาะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวจะลงไปเก็บฟางอยู่กลางทุ่งนาเพิ่นก็เลยมาแบบเบาๆเนาะน่าจะสองชั่วโมงถึง
ผม ผมมาตอนมืดแล้วประมาณห้าทุ่มมันก็เลยต้องระวังหน่อย
อ่า ต้องปกติแล้ว
นะ
เดี๋ยวแม่ต้องส่งสติ๊กเกอร์หัวใจเข้าไปในช่องนะมันจะได้
อ๋อ
นำร่องนำร่อง
และไอ้นั่นน่ะเขาเรียกอะไรนะไฮไลท์ไฮไลท์อ่ะต้องกดตอนไหน
เอาไฮไลท์ก็ตอนนี้แหละสักหน่อยเนาะ
อ่าต้องหน่อยไฮไลท์ไฮไลท์หน่อยเดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืม
คุณน่ะย่าฮาเล่ว่าคืนนี้ยังลุ้นอยู่ว่าหมอหนุ่มจะนอนตรงไหน
อ่า และแม่ก็กดเลื่อนด้วยนะที่อีกเครื่องนึงอ่ะเขาเรียกว่าโชว์ทั้งหน้าว่าแม่จะกดว่าอะไรอ่ะถ้ามาที่บ้านติดต่อได้นะคะอะไรเงี้ย
อ่า เออ
อ่าใครไม่มีที่นอนมาได้เลยค่ะอ่า
เนี่ย
อ่าแม่ แม่ต้องพิมพ์ไม่น้อยเลย